สวัสดีครับพี่น้องครับ ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ มาเข้ามาจอบไปส่องเบิ่งปลาชะโดนะครับ แต่ว่าปลาชะโดบ่ทันเข้าแต่ว่าปลาค่อตัวนี้เข้ามาครับ ในปลายปืนเลยนะครับ นี่ครับ มาอยู่จึ้งอยู่บักดนหนึ่งก็ยังบ่ไปบ่หนีอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เห็นเห็นบ่ นี่ครับตัวปลาค่อนี่ครับ หัวปลาค่อนะครับ หัวปลาค่อแล้วหางมัน หางมันจะออกมาพี่ นี่ อันนี้หัว อันนี้หางครับ มันตัวบ่ใหญ่นะครับ ตัวบ่ใหญ่แต่ว่า มันบ่หนี แต่ว่ามันบ่หนีแหม มันก็มาจึ้งเบิ่งอยู่เฉยอยู่แหม ไอ้ปลาค่อนี่ก็ใช่ล่ะใช่ล่ะ ปลาค่อนี่ก็ยิงอยู่นะครับ ถ้ามันตัวใหญ่แน่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันตัวน้อยนะครับ นี่นี่ครับ นี่ครับหัวมันอยู่นี่ครับ หัวมันอยู่นี่แล้วก็หางเพิ่นสิมาพี่ อันนี้หัว อันนี้หางมาแล้วนี่บ่หนีไหมครับ นี่ครับเฮ็ดจั่งใดจั่งเห็นชัด ยังอยู่หม้องเก่า อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆคือเก่าเลย มืดแล้วครับบ่หนีครับ ยังบ่หนีบ่ไปอยู่นะครับ นี่ครับ ใช่ล่ะ นี่ครับ ตัวปลานะครับบ่ติงครับ จักว่าเพิ่นบ่เห็นผมเพิ่นลอยเข้ามาแล้วเพิ่นละมาตกใจมาเห็นผมพอดีเพิ่นก็เลยอยู่นิ่งๆก็บ่จัก ก็เลยพรางตัวครับ เพิ่นน่าจะพรางตัว ตอนนี้ผมรอเบิ่งไอ้ปลาชะโดเข้าอยู่เนาะครับ แต่ว่าปลาชะโดก็บ่ทันได้เข้าอยู่ ยังบ่ทันเห็นปลาชะโดมาอยู่ครับ แล้วก็มันมืดพร้อมนะครับ มันมืดผมบ่ค่อยเห็นพร้อมครับ แต่ว่าเป็นเงาดำๆมานี่คือทรงคืออยู่ จักงูหยังครับ ยัง ยังผาไว้ก่อนครับ ปลาข่อนี่ยังอยู่หม้องเก่าอยู่นะครับ ปลาข่อนี่ครับ มาส่องเบิ่งมื้อนี้ยังบ่เห็นชะโดจักโตเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นชะโดน้อยก็บ่เห็นครับ <coughs> ไอ้น้ำมันเป็นคราบเป็น มันเป็นน้ำหอครับ น้ำหอน้ำคำครับ มันก็เลย ปลาก็บ่อยากเข้าครับ ถ้ามันเป็นจั่งซี้ แล้วก็ถ้าปลาเข้ามาเราก็จะเบิ่งปลายากครับ บ่น่าจะแม่นปลาเนาะ ถ้าแม่นปลามันขึ้นแล้ว แม่นปลามันขึ้นมาจิบน้ำแล้ว แต่ว่าปลาข่อยังอยู่หม้องเก่าอยู่พี่น้อง จักมันสิเอาจั่งใดปลาข่อตัวนี้ นี่แหม มันอยู่ในปลายไม้ไผ่คือเก่าอยู่ บ่หนีครับ คันว่าตื่นแล้วฟ้าวออกไปก็บ่ เพิ่นก็สิว่าคิดว่าผมบ่เห็นเพิ่นตั่ว เพิ่นก็สิอยู่นิ่งนิ่งหั้นตั่ว อันนี้ผมเล็งปืนใส่อยู่ครับ เล็งปืนใส่ก็ยังบ่ออกบ่ถอยนะครับ โอ้ ว่าแม่นปลาโดลอยเข้ามาบ่แม่นตั่วนี่ เห็นเป็นง่าไม้ติ่งๆก็เลยว่าแม่นปลาโดเข้ามาก็เลยยังผาขึ้นไปไว้ อ้าว ถ่ายปลาข่อกันอีกครับ นี่ มันก็คงกระพันอหลีนะครับ อยู่ นี่หางเพิ่นอยู่นี่ หางอยู่นี่ อันนี้ปลายหางครับ อันนี้หัวอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมสิลอง เดี๋ยวผม ผมสิย้ายหมายแล้วล่ะ เดี๋ยวสิเอาปลายผายูไล่เพิ่นไปเบิ่งก่อน นั่น ไปแล้วครับพี่น้อง ตีงแล้วครับ อันนี้ช่วงน้ำขึ้นนะครับ มันก็เลยมานั่งกอไผ่มันเลยไกลแห้งนะครับ แค่แม่นปลาชะโดเข้ามาหรือปลาเข้ามานี่ก็ได้อยู่นิ่งๆไว้แล้วครับ ตีงบ่ได้ซะเดะ พยายามเล็งผาไว้ก่อน ขยับผาให้น้อยที่สุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปซุ่มอีกหมายหนึ่งครับ